สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ใครที่ได้ชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมเมื่อวานนี้ในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะคะ ก็น่าจะได้เห็นลูกดราม่านั่นก็คือลูกสุดท้ายของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ที่น้องบีมเนี่ยได้เสิร์ฟไปค่ะ กรรมการตัดสินว่าเป็นการเสิร์ฟเอชนะคะ คือบอลมันลงเส้นสนามพอดี ก็กลายเป็นว่าไทยเราได้รับชัยชนะในแมตช์นี้ไป แต่ทางฝั่งเวียดนามเนี่ยยังคงคาใจค่ะ เขามองว่าลูกนี้เนี่ยเป็นลูกปัญหา เพราะว่าทางเขานั้นก็ขอ challenge ไม่ได้ด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าบีมพิมพิชยาก๊กรัมเนี่ยเป็นคนที่สร้างความปั่นป่วนให้กับเวียดนามอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ การแข่งขันในกีฬาซีเกมปี 2025 รอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะคะ เป็นเกมที่แฟนๆเนี่ยหัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยนะ ไทยชนะเวียดนามก็จริงค่ะ แต่ก็เกือบเพลี่ยงพล้ำเกือบแพ้ไปเหมือนกันค่ะ โดยที่ในเซตแรกเวียดนามชนะไปก่อน 25-19 เซตที่ 2 ไทยชนะค่ะ 25-13 เซตที่ 3 ไทยชนะค่ะ 25-18 เซตที่ 4 เวียดนามเอาชนะได้ 25-23 ส่วนเซตที่ 5 นะคะ จากที่จะต้องเล่นกันถึง 15 แต้มเท่านั้น แต่ก็ดิวกันลากยาวไปจนถึง 23-23 เลยอะค่ะทุกคน แต่ในที่สุดทีมชาติไทยของเรานะคะ ก็สามารถจบแต้มได้โดยเริ่มจากบุ๋มบิ๋มนะคะทำแต้มที่ 24 ให้กับทีมชาติไทย และหลังจากนั้นบีมพิมพิชยาก๊กรัมก็เสิร์ฟเอชปิดแมตช์นี้ไปอย่างสวยงามคว้าเหรียญทองสมัยที่ 17 ได้สำเร็จค่ะ เกมนี้มันเต็มไปด้วยจังหวะที่เดือดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเกมบล็อก เกมเสิร์ฟนะคะ หรือแม้แต่การแรลลี่ต่างๆ และในช็อตที่ถูกพูดถึงมากนั่นก็คือ ลูกสุดท้ายเสิร์ฟเอซหรือเสิร์ฟออกกันแน่เมื่อเกมมาจนถึงแต้มสุดท้ายของเซตที่ 5 เป็นจังหวะที่บีมพิมพิชยาก๊กรัมตัวหลักของทีมชาติไทยเนี่ยได้เสิร์ฟไปเต็มแรงค่ะ ส่งผลทำให้ลูกนั้นลงเส้นในฝั่งของเวียดนามพอดีค่ะในจังหวะนี้นะผู้ตัดสินที่เขาถือธงเนี่ยเขาบอกว่าลงนะคะ แต่ทางฝั่งเวียดนามเนี่ยหมดสิทธิ์ในการขอ challenge แล้วค่ะทุกคน เขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ยอมรับผลการตัดสินสักเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่ามันตกใกล้เส้นมากเลยอ่ะจนดูไม่ออกว่ามันออก หรือมันเป็นลูกเสิร์ฟเอสกันแน่นะคะทำให้นักกีฬาโค้ชรวมไปถึงสตาฟโค้ชของทางเวียดนามเนี่ยเขาก็ยังดูงงๆนะเขาก็ยังแบบเหมือนกับข้องใจอยู่ประมาณนั้นนะคะ วันนี้ค่ะต่ายก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าไปหาข้อมูลมาในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็เลื่อนไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาชื่อว่า X เนี่ยนะคะ มีคนมาโพสต์เอาไว้ค่ะว่าลูกรักษาแชมป์ของบีมพิมพิชยาก๊กรัมที่แฟนๆเวียดนามบางส่วนอาจจะไม่ได้ยอมรับ เพราะเห็นแต่มุมท้ายสนาม แต่สิทธิ์ในการ challenge หมดแล้ว เลยกลายเป็นดราม่าในเพจของเวียดนาม หวังว่าพอเห็นภาพนี้แล้วจะหายข้องใจนะจ๊ะ นี่นะคะก็คือภาพที่เขาเอามา โพสต์กันนะคะนี่ค่ะ ปรากฏว่าลูกมันลงเส้นค่ะทุกคนอย่างไรก็ตามมันเป็นการเสิร์ฟเอซของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์จริงๆค่ะสุดยอดมากๆนะสำหรับน้องบีมนะคะนี่แหละค่ะก็เอาภาพเหล่านี้มาให้แฟนวอลเลย์บอลได้รับชมกันเลยนะคะว่า มันเป็นการเสิร์ฟเอซนะเสิร์ฟเอซของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะคะไม่ได้เสิร์ฟออกตามที่แฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามหลายๆคนคิดกันนะคะดังนั้นไทยเราได้รับชัยชนะได้รับแชมป์ในครั้งนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลายๆคนก็ชื่นชมฟอร์มการแข่งขันของเวียดนามค่ะว่าเวียดนามในรุ่นนี้นะในปีนี้เลยเนี่ยนะคะพัฒนาการดีมากๆฝีมือเนี่ยสุดยอดมากๆนะคะคือเล่นดีกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกคนเวียดนามมาไกลจริงๆค่ะเขาเล่นได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟเกมบล็อกนะคะหรือว่าเกมรุกของเขาเนี่ยก็ดุเดือดอย่างมากเลยทีเดียวนะคะนี่คือเวียดนามค่ะผลงานของเขาการันตีเลยนะคะว่าโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะชัยชนะที่ไทยได้รับในครั้งนี้อยากจะให้ชมกันชัดๆเลยว่าเป็นลูกเสิร์ฟเอซของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์จริงๆนะคะเดี๋ยวต่ายเปิดภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่แหละค่ะก็คือภาพนะคะที่เขามาดูย้อนหลังกันนะว่าลูกนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะกรรมการที่อยู่ตรงริมเส้นเนี่ยเขา สะบัดธงแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันลงนะคะแล้วพอมาดูภาพย้อนหลังก็ปรากฏว่าลงจริงๆอ่ะทุกคนนี่แหละค่ะเอามาให้ดูกันชัดๆนะคะหวังว่าแฟนวอลเลย์บอลของทางเวียดนามจะเข้าใจเนาะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอชื่นชมเวียดนามอีกครั้งว่า ในแมตช์นี้คุณทำได้ดีมากคุณเต็มที่มากศักยภาพคุณพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ